มาครับหน้างานวันนี้ครับ ถือตัวมากินข้าวลิงอีกแล้วครับ มาดูหน้างานครับ ทีมงานสร้างอุ่ยครับ ถังสองตันครับ เจ้าของงานมันบอกว่าถังสองตันครับ แต่ข้างในเต็มไปด้วยหินครับ เป็นไงครับ ข้างในเต็มไปด้วยหินครับ ดิน น้ำ สุดยอดครับไอ้ รถลอยเลยครับ เดี๋ยวรอรถอีกคันหนึ่งมายกครับ ยกคู่กัน แรงหน่อยค่อยๆดันครับ ผ่านมาบ่คุ้มค่าซ่อม ถังน้ำมันเก่าครับ ถังเก่าเลยพี่น้อง แต่ว่า ราคาเกือบสองแสนครับ นี่ครับ เห็นว่าเก่าๆจังซี่ครับ สองแสนบาท ดินกระโลมครับ ทำปั๊มน้ำมันครับ เบิ่งดูพี่น้อง เพราะว่าแม่นรถข่อยสิขาดครึ่ง เดี๋ยวรอรถมายกอีกคันหนึ่งครับ มาตั้งแต่แปดโมงครับ ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงแล้ว บ่ไหวเลยพี่น้อง น่าสิบอกความจริงกับอ้ายแน่ อ้ายรับได้เสมอครับ ลูกพี่บอกว่า ถังสองตัน แต่หินข้างในก็ประมาณห้าตันแล้วครับ สุดยอดสุดยอด ใส่รถหัวลากคนมากครับ จากโคราชครับ หินมันหลายครับพี่น้อง หนักอีหลี รอลูกพี่มาครับ รออยู่นี่ สี่ชั่วโมงเลยครับ สงสัยคนขับรถอีกคันหนึ่ง เมียสิออกลูก <laughs> โอ้ย ถ่าดนเหลือเกิน เบิ่งครับหน้างานก็เคียนข่อย บ่ไหวเลยพี่น้อง พลาดมาไม่คุ้มครับ เดี๋ยวรออีกรถคันหนึ่งครับ มายกซอยกันครับ เฮ็ดยังลูกพี่ ระวังรอเวลาครับ ขันเวลาจักหน่อยหนึง ช่างตาครับ หิวเขาวท้องโกงเลยวันนี้ <laughs> อ่าบอกน้องครับว่าบอกน้องไส้ว่าเอาไปหาเงิน เพื่อได้ซื้อกับเขาวกันครับ <laughs> หารูไหมครับ เจองานหมูครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวลูกพี่บอกว่าสองตันครับ เข้าไปดูมีแต่หินครับเต็มถัง หินกับน้ำกับโคลน
ตกเนาะ
รอหน่อยรอหน่อย อร่อยแน่
เพราะยานยานออกบ่ได้นะครับ
<laughs> อ่าบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเพิ่นเอาไมโครเอามาย่อซอยครับ
มันโค้มาบ่มีปัญหา
อ่า บักสองร้อยครับ
อืม
แต่ว่าฐานนี้เล็กน้อยนึง คนขับสงสัยงัวออกลูก <laughs> เนี่ยมึง ลูกพี่มารับงานว่าสองตัน มาเบิ่งแล้วครับ มันบ่ใช่แล้วครับ
คือคือจะว่าแล้วแต่ทั้งในมันมันเป็นเก่าไหม
อ่า ออกมาแต่ยังโมงวัน
ถุ่มบกลัว
ทุ่มกว่าๆติ
ครับถุ่มน้อยๆถุ่มสิบนี่แล้วว่านี่ล่ะสิบกว่ากว่านี่
มาฮอดก็ขี่บ่โดนแล้วเนาะ
เที่ยงคืนไหม
ฮอด ฮอดเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ระยะทางสองร้อย
เออนี่ละคือสองชั่วโมงกว่าจับไปมาเนาะ
มาจากโคราชครับ
เลยไปเลยสิบกว่าโล
อ่า
ไปไปย้อนมาอีกนะ
อ่า
ไกลไป ไปย้อนมาใหม่
<laughs> ครับ
มันเสียเวลาลงไปนะสิบกว่าอยู่
รอแน่รอแน่จักหน่อยหนึ่ง หน้างานไม่ตรงปกครับ ว่ามันให้มายกรถแมคโครลงจากอันนี้ เพิ่นสิเฮ็ดปั๊มน้ำมันครับ เดี๋ยวรถอีกคันหนึ่งมาเบิ่งมายกเดี๋ยวไทยรับชมไหมครับ ช่วงนี้ ขันเวลาไว้ก่อน รอแล้วรออีกรอแล้วรออีก ผ่านมาแล้ว สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง <laughs> คนรอมันท้อใจครับ ฟาวๆหน่อยนะลูกพี่ น้องหิวข้าวแล้วครับผม ไปก่อนไปก่อน ฝากน้ำพี่น้ำน้องครับ ยกใหญ่เครื่องจักรขนใหญ่สิ่งของครับช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับติดต่อสอบถามด้วยพี่น้องเด้อ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปหากินข้าวก่อนครับ